สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันถูกๆนะครับทุกคนวันนี้ผมก็มีร้านมาแนะนำนะคือร้านเนี้ยขายไก่ตัน V4 อ่ะเริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาทเว้ยทุกคนแล้วก็มีรหัสเกมตกปลานะเบ็ดเทพเริ่มต้นที่ 1 บาทเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ร้านเนี้ยมีขายพวกตัวรันด้วยนะครับทุกคนเป็นตัวรันบนคอมเนาะผมก็จะแปะลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อใครสนใจนะไปเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวสคริปต์ต่อเลยนะครับทุกคน ก็สวัสดีทุกคนนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Blox Fruits ใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็คือสคริปต์นี้สามารถ auto farm ได้ไวมากนะครับทุกคนดูก็คือเนี่ยเห็นไหมคือสคริปต์นี้มัน auto farm ให้ผมแล้วคือผมกดแค่ปุ่มเดียวเว้ยคือสคริปต์นี้ดีมากๆนะทุกคนผมก็จะแปะลิงก์สคริปต์ไว้ด้านล่างนะครับเผื่อใครอยากใช้นะครับแล้วก็วิธีเอาสคริปต์จากช่องผมนะครับเผื่อคนที่ไม่รู้นะผมก็จะแปะลิงก์วิธีเอาสคริปต์นะครับเป็นคลิปไว้แปะไว้ด้านล่างนะครับทุกคนก็คือสคริปต์นี้สามารถ auto farm ทำเผ่า V4 ได้แล้วก็ฟาร์มเจ้าทะเลได้นะทุกคนหาเกาะลับแล้วก็แบบทำได้ทุกๆอย่างเลยนะครับทุกคนก็คือสคริปต์นี้ดีมากๆนะครับทุกคนก็คือหลังจากที่ทุกคนรันสคริปต์เสร็จเว้ยทุกคนต้องรอให้มันโหลดเสร็จใช่ปะแล้วก็ให้ทุกคนอ่ะมาหน้า main ตรงนี้เว้ยก็คือตอนแรกอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะให้เรามาหน้า main แล้วก็กดตรง farming level แล้วก็กด take quest แล้วก็กด auto farm level ก็คือมันจะแบบฟาร์มauto farm ให้เราก็คือแบบไปรับ quest แล้วก็ตีมอนอะไรประมาณนี้เว้ยก็คือทุกคนเห็นปะ ไหนทุกคนเห็นมาเนี่ยคือเวลผมก็แบบอัพแล้วก็คือแบบสคริปต์นี้โคตรดีเลยนะครับทุกคนก็อันนี้เป็นสคริปต์ auto farm นะครับต่อไปนะครับทุกคนก็คือ เป็นสคริปต์นะครับซื้อผลอัตโนมัตินะครับทุกคนนี่นะครับผมก็กดซื้อผลแล้วนะทุกคนแล้วจากนั้นผมก็ได้ผลอะไรไม่รู้นะครับทุกคนแต่ว่า สคริปต์นี้ก็มี auto เก็บผลด้วยนะครับทุกคนก็คือแบบมันจะเก็บผลไว้ในตัวเนาะทุกคนก็แบบประมาณนี้เลย ไหนวะ นี่มันก็จะเก็บผลเข้าในตัวแบบนี้ครับทุกคนก็คือแบบสคริปต์นี้ดีมากๆนะครับทุกคนมาต่อไปก็คือต่อไป auto find fruit ก็คือแบบมันจะแบบไปหาผลรอบๆในเกมนะครับทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกนะทุกคนเผื่อ อันนี้คือทุกคนสามารถ teleport ไปที่เกาะไหนก็ได้นะครับทุกคนผมก็จะลอง teleport ไปที่แมนชั่นแล้วก็กด tween to island ตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนคือ tween ไปก็คือแบบมันก็เร็วกว่าเดิมปกตินะครับทุกคนก็คือสคริปต์นี้ดีมากๆผมก็จะแปะลิงก์สคริปต์ไปใต้คลิปนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอัปเดตใหม่ Blox Fruits นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้ครับทุกคน ผมไปละ